พร้อมฟังไหมฮะ
ไม่
นะฮะก่อนอื่นต้อง
น่าน่าเสียดายจริงๆแล้วต้องมีวงดนตรีด้วยนะ
ครับ
เสียดายว่าทำไมไม่ให้อ้ำร้องประกอบละครอ้ำไม่เข้าใจมองข้าม
เออ
พี่ติ๊ก
อ้ำ เขามองข้ามอ้ำอ่ะ
ก็จริงนะฮะจริงๆต้องทำเพลง
ครับ
เอาจริงๆนะพอพี่อ้ำถามอย่างเงี้ย
เพิ่ม
ไม่ต้องพูดละ
เราที่เคยเราที่เคยฟังเสียงพี่อ้ำอ่ะก็ไม่รู้จะตอบยังไงไง
ไม่ต้องพูดให้
แต่ว่าพี่ติ๊กเริ่มคิดแล้วนะว่าเอ๊ะหรือว่าจะเพิ่มเพลงประกอบละครดี
เออให้นางเอกร้องสักเพลงไหม
เออ
ถ้า
พี่
งั้นเดี๋ยวฉันเดี๋ยวไปช่วงกลางๆเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่เพิ่มมาดีกว่า
อยากให้ไม่มีคนดูอีก
อ่
ฮะ
อ่าเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าต้อง
า
แต่ไม่ใช่อ้ำร้อง
ถามพี่ติ๊กก่อน อ้าว
ใครจะไปรู้
จบ อ่า
ไม่ใช่เธอแล้วกัน
อาจจะโดนหลอกมาร้องก็ได้
เออ
นะฮะต้องถามพี่ติ๊กว่าละครเรื่องนี้นะครับเป็นบทประพันธ์ที่หลายคนน่ะเคยแบบชื่นชอบมากๆนะฮะสำหรับ
ครับ
ใช่ครับ
ลมพัดผ่านดาวทำไมหยิบเรื่องนี้มาทำเป็นละครรวมถึงการร่วมงานกับช่อง เจ็ด เอช ดี ครั้งแรกในฐานะผู้จัดแล้วก็นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
โอ้โหได้มงเลยทีเดียว
นางงามเลยอ่ะ
นางงามเลย
เออ
ก็ก็อย่างที่ พี่นิวหนวดบอกนะครับว่าเป็นที่เป็นบทประพันธ์ที่ทุกคนชื่นชอบนะครับย้อนกลับไปนะครับในณตอนนั้นเนี่ยที่ บทประพันธ์เรื่องนี้เนี่ยครับ ผู้อ่านเนี่ยได้อ่าน แล้วก็มีเรื่องถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของตอนจบ
อืม ครับ
นะครับ ทีนี้ทำให้ คุณหญิงวนิตาเนี่ยครับซึ่งเป็นเจ้าของบทประพันธ์ในนามปากกาววินิจฉัยกุลนะครับ
ครับ
ท่านได้ ทำเป็นภาคสองของของของบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าอย่างเรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยยังไม่เคยถูกสร้างเป็นละครซีรีส์หรือภาพยนตร์มาก่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงกับในยุคสมัยนี้คือเรื่องของความรัก
ครับ
อ่าโดยที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็น center ของเรื่องนี้
อืม
ครับ
ซึ่งน่าสนใจมากครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยนำเรื่องนี้เนี่ยมาเสนอที่ช่องเจ็ด ก็ตอนนั้นก็แบบเดินเข้าไปเหมือนแบบไปสมัครงานนะฮะ
โอ้โห
ชอบมาก
อย่างนั้นเลยนะ
ก็แบบหอบ
ถือถือแฟ้มไปอันหนึ่งเธอแล้วก็เดิน
อ่ามาเลย
ใช่
เข้าไปเลย
ใช่ครับไป present นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไปเอ่อเล่าต่างๆให้เขาฟังนะครับก็มีผู้บริหารแล้วก็ในหลายๆภาคส่วนเนี่ยมามาฟัง แล้วเราก็ตื่นเต้นมาก
ครับ
ก็พูดแบบติดติดอ่างด้วย
ฮะ
อืม
อึกอักเลยเหรอฮะ
อึกอักอึกอักอึกอักนะครับแล้วก็พอออกมาปุ๊บก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราทำดีหรือยัง
อ่า
แล้วก็เวลาก็ผ่านไป แล้วก็เราก็ได้รับข่าวดีว่าได้ทำละครเรื่องนี้
ดีไม่ดีไม่รู้ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นไม่รู้แต่ได้รับ confirm ว่าโอเคทำได้ลมพัดผ่านดาว
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นนะครับวางนักแสดงไว้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนกับ
ครับ
เราเราวางไว้สูงเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ก็คือ
อ่า
พัชราภากับ
ครับ
เข้ม
พี่
อ่
นะครับซึ่ง
เคมครับ
า
เราก็ได้รับตามนี้เป๊ะๆเลยนะครับต้องขอบคุณมากเลยฮะ
ครับ ครับผม
ครับ
นี่ไงก็เลยได้พี่อ้ำมาเล่นได้พี่เข้มมาเล่น
ใช่นะพี่
เรื่องราวโฟกัสอยู่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคือคุณหนูดาว
ใช่ค่ะ
นะครับถามคุณหนูดาวหน่อยนึงครับคุณหนูดาวรับบทนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่อ้ำครับไกลตัวใกล้ตัวยากง่ายยังไงบ้างจ๊ะ
ไกลสุด
โอ้โหไกลสุดเลยเหรอ
<laughs> ไกลสุดสุดยังไงพี่อ้ำจ๋า
สุดขอบฟ้า
สุดเลยคือเขาเป็นคนที่นิสัยต่างกับอ้ำแบบ อย่างนี้เลยอะ
หน้ามือเป็นหลังมือ
ไกลมากจนแบบ
คือหนูดาวนิสัยไม่ดีใช่ไหม
จินตนาการไม่ถูกเลยคือตัวจริงอะ
เอาละเริ่มละ
ไอ้หนูดาวเขาซื่อไปอะคะ
อ่
ฮะ
เขาก็จะซื่อๆแล้วเขาก็จะเป็นแบบผู้หญิงมองโลกในแง่ดีใจเย็นซึ่งมันตรงกับเราที่เราแบบปุดปราดหน่อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
า อ่าฮะ อ่า พูดช้าเนิบเนิบเสียงเบา
แล้วเขาก็จะพูด พูดไม่ทันเพื่อนแต่คือเพื่อน
อ่าไหนไหนลองลองลองสัมภาษณ์เป็นคุณหนูดาวหน่อยครับ
ไม่ไม่หนูดาวเขาก็พูดเหมือนคนปกติแต่ไอตัวเนี้ยมันไม่ปกติ
อ่า
หมายถึงตัวเราเองเหรอฮะ
ตัวเราเองไม่ปกติอะ
เออนะแต่หนูดาวคือ can do everything นะในละครเดี๋ยวรอดูเลยทำได้ทุกอย่าง
เออต้องรอดูใช่แต่ว่าการันตีว่าเป็นแบบผู้หญิงนิ่งๆเงียบๆก็ตรงข้ามกับพี่อ้ำอย่างที่พี่อ้ำบอกจริงๆอืม
ครับ เออนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่อ่อนไหวเรื่องความรัก
อืม
นะฮะเหมือนกับชีวิตจริงป่ะครับพี่อ้ำครับ
ตัวจริงก็อ่อนไหว
อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
อ่อนไหวเลยอะ
อ่าอ่าแล้วยังไงเอา
เขามีสามไอ้ยเขามีภรรยาแล้วเราก็ต้องเหลือคนนี้อะดิ
โอ้ เอาแล้วโลกเอียงละ
ครับ
นะฮะ
ยัง
ต้องบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรครับ
ดูเขินไปหมดละ
อ้าวไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ติ๊กไม่ถือฮะ
ไม่เป็นไร
อ่า
นี่ไง
เอาละเพราะฉะนั้นเป็นโจทย์ยากนะนะฮะ
โจทย์ยากนะเพราะว่าในเรื่องก็ไม่รู้เลือกใครอะไรยังไงนะ
เออนั่นสิ
ตรงนี้ยังจะต้องมาดูเหมือนต้องเลือกกันอีกอุ้ยตายแล้วปวดหัวแล้ว
อ่าใช่
เดี๋ยวพี่อ้ำจะต้องเจอแบบโจทย์นี้ตลอดเวลาว่าสุดท้ายแล้วพี่อ้ำจะเลือกใครต้องไปรอดูในละคร
ใช่ ถูก ใช่จ้ะ
นะฮะแต่ว่าพี่เข้มเรื่องนี้โอกาสดีมากๆเลยนะฮะได้ร่วมงานกับทางพี่อ้ำนะฮะแล้วก็พี่ติ๊กด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมเป็นยังไงบ้างกับบทบาทนี้ครับ
ก็ ยังคงตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเพราะจะได้ร่วมงานกับพี่ๆ
อืม
ส่วนตัว character เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะใกล้ เพราะว่าด้วยด้วยตัวเองก็มีความความติดอยู่ในตัวบ้างในเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ใกล้ตัวครับ
อ่านะฮะเป็นหนุ่มเซอร์
แต่ในเรื่องเขาหล่อมากเลยนะ
หล่อไหมขนาดไหนอ่ะ
เป็นหนุ่มเซอร์ที่หล่อมากมันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นฉากแบบเปิดประตูผับแล้วเดินเข้ามา
อ่า
ครับ
เธอฉันคนหนึ่งที่ไม่สามารถถ่ายต่อไปได้เพราะว่าตะลึงในความหล่อของเข้มเขา
ทำไม โอ้โหไม่เป็นการทำงานเธอ
อ่ะหล่อไหมล่ะหล่อไหมครับหล่อ
นะฮะ เออเพราะฉะนั้นต้องให้ต้องรอดูนะฉากเนี้ย
สมบทนะครับถามทั้งสามคนเลยละกันร่วมงานกันในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอะอย่างพี่ติ๊กพี่อ้ำเองไม่เจอกันสิบแปด
เออ ครับ
สิบเก้าปีนางสาวจริงใจกับนายแสนดีตอนนั้นนานมากตอนนี้กลับมาร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากนางสาวจริงใจกับนายแสนดีเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยครับ
จ้ะ
ติ๊กเองเนี่ยครับก็หวังนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับพัชราภาอีกสักครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็เราชอบในบทบาทในตอนนั้นมากมันเป็นแบบ
ครับ
comedy
อ่า
อ่า
comedy แล้วตอนนั้นมันมันสนุกเลยครับมันเป็นวัยที่แบบกำลังแบบคึกคักอะฮะ
ฮะ
อ่า
ครับ
อ่าแล้วก็ตอนนั้นอ้ำเขาก็สนุกมาก
อ่
อ่
ครับ
า
า
นะฮะ
แล้วก็
ตอนนั้นคึกคักแล้วตอนนี้ยังไงฮะ
ก็ยังคึกคักอยู่ฮะยังคึกคักอยู่เราคิดว่า
จะช้าลง
ช้าลงสโลลงครับ
เมื่อก่อนพี่ติ๊กเขาจะแบบโหลดผลเนาะออกกำลังกายยกอะไรยกตัวแบบ
อ่า ใช่แบบทำท่าขวางโลกอะไรเงี้ย
เรียกอะไร
อ่
ครับ
แล้ว
คือ
า
อ้ำก็วิ่งทุกวัน
ตอนตอนนั้นทำได้ครับ
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่ครับ
แต่ตอนนี้นะคะ อยู่นิ่งๆอยู่ตามมุมอ่านหนังสือไปเงียบ
นี่ เงียบๆตอนนี้อยู่เงียบๆเพราะว่าแบบเออภาระเยอะ <laughs> ภาระเยอะงานเยอะต้องแบบว่าเออทำต้นทำนี่หลายหลาย
ฮะ
ไม่จริงจ้ะอยู่ในกองเขาไม่เคยเงียบจ้ะ
อย่างในเวลาเดียวกัน
เอาแล้วเขาทำอะไรกันจ๊ะ
เขาเดินไปตรงนั่นทีสวัสดีไปตรงผู้กำกับไปจอมอนิเตอร์เดี๋ยวเข้ามาดูนักแสดงคือคือทำทุกอย่างแบบผู้จัดเลยนี่คนนี้เขา
อ่า อ่ะผู้จัดผู้จัด
นี่โอ้ขอบคุณมากครับ
เป๊ะทุกระเบียดนิ้วเลย
อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับก็ต้อง
ฮะ
อืม
บอกว่าดีใจที่ได้เจอพัชราภาอีกครั้งหหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ในคราวนี้เนี่ยพัชราภากลับมาในบทบาทที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะ
ครับ
ครับ
เล่นยาก แล้วก็ความเอ่อความยากเนี่ยครับในตัวละครมันมีความลึกมาก ๆ เลย แล้วซะแล้วก็พัชราภาเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้ดี
ครับ
อันนี้สามารถพูดได้เพราะว่าอยู่ในห้องตัด
อืม
แล้วก็เราก็พูดกับเอ่อคนที่เป็นคนตัดต่อเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ครับ
เรื่องนี้
ครับ
พัชราภาเล่นดีมาก
อ๋
นี่แน่อ่
อ่า
อ
าพี่อ้ำล่ะทำงานกับพี่ติ๊กเป็นยังไงเรื่องนี้
พี่ติ๊กยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
หล่อสุภาพสุภาพมาก
สุด
คือจะพูดเพราะไปไหนอะนะจ๊ะนะคะ
ๆเออซึ่ง
เป็นภาษาพี่ติ๊ก
ซึ่งหันมาทางเรา
เถื่อนมากเลย
<laughs> ใช้คำว่า
ใช้คำว่าเถื่อนมากเลยอะ
โอ้เถื่อน
เออเป็นกันเองไงเป็น
เออ
เราเป็นกันแบบเขาก็เป็นกันเองแต่เขาแบบว่าจะแบบเอาน้ำไหมคะ
กันเอง อ่า
คือจะอย่างเงี้ยจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยเราต้องหวานลงละอะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นละมุนใจ เออเรากับพี่เข้มล่ะเป็นยังไงบ้างพี่
ต้องสอบลงละ
เข้มก็น่ารัก
อ้ำจ๋า
นั่นน่ะ
ทำไมต้องคิดก่อนด้วยอ่ะทำไม
สะสายตา
พี่เข้ม
ต้องคิดก่อนแล้วเสียงเราอ่ะทำไมต้องสองต้องสาม
ก็สองคุยกับเด็กมันก็ต้องสอง
เอาเอาล่ะ
ไม่เขาก็จะเป็นตัวของเขาเองอย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็
ครับ
ยังไงก็อย่างนั้นนะคะ
เออเข้มตื่นเต้นไหมที่ได้ร่วมงานกับพี่อ้ำแล้วแบบเราทำความรู้จักยังไงอะพี่เข้ม
ครับ โอ้
ครับ
แป๊บนึงนะเข้มเขินอะไรอ่ะ
เออ
ครับเขินครับเขิน
เขินอะไรเอ่ย
เขินพี่อ้ำครับ
อ่า
เอ้ยยังไม่หายเขินอีกนะ
คือพี่ติ๊กก็พยายามที่จะเสิร์ฟน้ำผมก็พยายามที่ไปหาน้ำจากน้ำตกมาให้พี่อ้ำพี่อ้ำก็ไม่สน
ครับ
กินน้ำของพี่ติ๊กดีกว่า
อ้าวไม่เลือกเราเหรอ
ให้พี่กินน้ำตกเหรอ
มันมันผมเรียกว่ามันเป็นน้ำจากหิมาลัยอะครับเขาเรียกว่าน้ำแร่ป่ะ
เห็นไหมฝรั่งแต่ละคนที่มานั่งอยู่อะไม่รู้ว่าฉี่ลงมาหรือเปล่า
ที่เราไปไปกันน่ะ
อ๋อ
น้ำแบบใสกิ๊กเลย
ฮะ
เออ
ก็คือเราจะซื้อใจไปถ่ายที่ปายจะเอาน้ำตกมาให้พี่อ้ำดื่ม
ใช่ใช่ ใช่ ทุ่มเทผมพยายามกรองน้ำแบบสะอาดสะอาดเป็นน้ำแร่จากน้ำตกมาให้พี่อ้ำแต่พี่อ้ำก็ผ่านก่อนดีกว่า
ฮะ ครับ ครับ
ครับ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันสำหรับตอนแรกในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าอยากให้ทั้งสามท่านเนี่ยบอกหนึ่งสิ่งที่เราห้ามพลาดเลยเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาว
อืม เออ ครับ
นะฮะอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆหนึ่งอย่างครับพี่เข้มก่อนเลยครับ
ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ติ๊กกับพี่อ้ำได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมทุกคนต้องรอติดตามครับ
คุณหาเสียงแล้วเนี่ย
เลิศ
ผมผมเกรงอ่ะไม่ไม่เคยประหม่าขนาดนี้มาก่อน
ครับ ฮะ
ครับก็
ลองมองตาพี่อ้ำเยอะๆจะหายเก่ง
นี่แหละเกรงหนักกว่าเดิมเลยคือพยายามที่จะมองไปทางอื่นเพื่อที่จะพูดให้เป็นตัวเองมากที่สุดเพราะว่าอยู่ข้างนอกเราจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่ง
เอาเอาเหรอ ครับ ครับ
และอยากจะพูดอะไรเราก็จะพูด
ฮะ
แต่พอหันมาทางนี้มันจะรู้สึกประหม่านะ
แฮ่เลยฮะ
ใช่เราเราจะมีความไม่เป็นตัวของตัวเอง
เออก็
อืม
อยู่สูง
เลยวาวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลยทีนี้
เออ
ครับ
นะฮะ
ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูเพราะว่าการเจอกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับพี่อ้ำมาจ๋าหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดของเรื่องนี้
เออ ครับ ครับ
เรื่องนี้ห้ามพลาดนะคะเพราะมีผู้ชายทั้งสองคน
ครับ
ว้าว
โอ้ย
ผู้หญิงสวยคนเดียว
เฮ้ย
เออสวยสุดเลยในเรื่อง
อ่ะนับ นับออกอีกคนคือห้ามพลาด
เฮ้
เฮ้
สวย
ย
ย
คู่หล่อคู่ค่ะ
นี
เลิศพี่ติ๊กครับ
่นะฮะ
<laughs> คือต้องบอกว่าเอ่อผู้ชายที่อยู่ในแวดล้อมของพัชราภาเนี่ยมากกว่าสองคนนะฮะ
ว้าว
มากกว่าสองคน
ไม่ใช่แค่เฉพาะพี่ติ๊กกับพี่เข้ม
ใช่ครับ
อ่ะยังมีใครอีกเหรอเนี่ย
อ่า มีแบบอะไรต่างๆ แวบๆเข้ามา คือคือคือเรื่องเรื่องนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเขาจะเจอ ผู้ชายในหลากหลายในหลายแบบ แล้วก็เขาจะตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกใคร อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ในใน mood and tone ของละครเรื่องนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆดำเนิน แล้วก็ค่อยๆเฉลยไป แล้วก็ค่อยๆที่จะบอกคนดูว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือความเป็นเป็นมนุษย์
ครับ
นะครับ มันมีรักโลภโกรธหลง
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะฮะ
หนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาด
หนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาด
ครับ
เอ่อสำหรับตัวละครของทรงวัฒน์เนี่ยครับ อยากจะให้ทุกๆคนติดตาม ตัวละครที่อยู่แวดล้อมรอบตัวของทรงวัฒน์
อ่
จ้ะ
จ้ะอ่า
า
ห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดเลยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกัน
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
การันตีแบบนี้ครับห้ามพลาดจริงๆวันนี้เราจะได้ดูกันก่อนใครที่แรกในโลกเลยแต่ว่า on air จริงๆคือพรุ่งนี้หกกันยายนสองทุ่มครึ่งนั่นเองกับลมพัดผ่านดาวนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นักแสดงของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราต้องเชิญท่านอื่นๆมาพูดคุยด้วยเมื่อกี้พี่ติ๊กก็เกริ่นไปแล้วว่าจะมีแบบผู้ชายที่อาจจะ
ยังไม่หมดฮะ